ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ
นี่แหละที่ต้องการป๊าป๊าถอย
โดยถนนแห่งนี้เองขณะนี้นะครับได้ถูกสายน้ำพัดผ่านจนทำให้ถนนนั้นเกิดการทรุดตัวลงนะครับ
มาเลยโอ้ยจะจะล้ม
รถไม่สามารถสัญจรผ่านเข้าไปยังหมู่บ้านได้ครับ
ลุกขึ้น
ระดับน้ำที่ลึกกว่า 6-7 เมตรนี้นะครับคือปริมาณน้ำจากลำน้ำยังนะครับที่ไหลเข้าท่วมหมู่บ้าน
เล่นหรือยังอ่ะ
ท่าทางเกวียน บ้านท่าเยี่ยมนะครับและบ้านท่าโพนนะครับในตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ยโอ้ย อะตุ่มล้ม
ส่งผลให้หมู่บ้านทั้ง 3 แห่งนะครับถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
เล่นแล้วนะ
ชาวบ้านต้องสัญจรทางเรือเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
อีกทั้งมวลน้ำนะครับได้ไหลเข้าทำลายบ้านเรือน ไร่นาและที่อยู่สัตว์เลี้ยงนะครับเสียหายนับแสนบาท
กลายว่าไม่เดินเล่นลูกบอลเฉยเลย
ทำให้ชาวบ้านบางส่วนนะครับ ต้องขนย้ายสัตว์เลี้ยงไว้ที่สูงเพื่อหนีน้ำ
เออ นุ่นชาไปหาป๊าไป
นางจันศรีลาวันวัย 87 ปีหนึ่งในผู้ประสบภัยบอกนะครับว่า
ไปหาป๊า ไปหาป๊าเลย
หลังจากบ้านต้องจมอยู่ใต้น้ำนะครับ
ไปหาป๊าไป
ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความลำบาก ไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้จำเป็นต้องย้ายมาอยู่ใต้ถุนบ้านของเจ้าหน้าที่ชั่วคราว
เอ้า
โดยจะไม่ย้ายไปศูนย์อพยพนะครับ
ไปหาป๊า
เนื่องจากเป็นห่วงบ้าน
อุ้ยป๊าเอาอะไรไปอ่ะ ป๊าของซัน
ไปไสบ่ได้มาไสบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เจ็บเป็นแนวนี้ล่ะเด้อเจ็บแนวเป็นนี่ล่ะอยากให้ช่วยเหลืออัน
เฮ้ย ป๊าเอาบานาน่าไป
อันเรื่องบ่สบายนั่นล่ะห้องอยู่แต่ว่ามันไปบ่ได้
ป๊าเอาบานาน่าไปทำไม ไปเอาปะ ไปเอา
นางจันยังยอมรับด้วยนะครับว่าหากน้ำลด
เฮ้ย เห็นโทรศัพท์แล้วอ่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะนำเงินจากที่ไหนนะครับมาซ่อมแซมบ้าน
เห็นโทรศัพท์แล้วอ่ะ
และแม้ระดับน้ำจะยังไม่ลดนะครับ ก็ขอที่จะสู้ต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับประชาชนทั้ง 3 หมู่บ้านนะครับที่ได้รับความเดือดร้อน
แม่ไม่ต้องหุงข้าวนะ
ขณะนี้นะครับยังฝากนะครับ ขอให้ผู้ใจบุญนะครับ
แม่
รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ใครจะหุงอ่ะ
เข้ามาบริจาคสิ่งของต่างๆนะ
บอกไว้ไง
ซันเข้าไปเอา
ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มนะ
เหลือมนคนเดียวแล้ว
เข้าไปเอาพี่แกะ
ครับ รวมไปถึงยารักษาโรค
เข้าไปเข้าไปเอาพี่แกะปะ
เนื่องจากขณะนี้นะครับพวกเขาทั้งหมดนะครับต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก
ไม่ใช่เข้าตรงนี้ลูกเข้าตรงนี้ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสถานการณ์น้ำล่าสุดภูมินสารสมบูรณ์
เข้าเอาพี่แกะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ครับนี่พี่แกะอยู่ตรงนี้
รายงานสดจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ซานพี่แกะอยู่ตรงนี้หนูไปตรงนั้นไม่ได้
ขอบคุณคุณภูมินสารสมบูรณ์นะครับและขอบคุณ ASSG ครับ
นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่
ครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางข่าวคราวที่ดูเหมือนว่าชาวบ้านชาวช่องจะเครียดกันเหลือเกินนะครับกับปัญหาน้ำที่เยอะมากๆเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้ ป่ะ ตรงนี้ครับ ไม่ได้พี่แกะอยู่ตรงนี้ครับลูก
ก็มีข่าว
ปล่อย
หนึ่งที่ทำให้เราอดยิ้มไม่ได้
ถอยเนี่ยแต่พี่แกะอยู่ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ป่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูมิติใหม่ของการพยากรณ์อากาศของท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานี่ฮะ
เข้าไปเลยนะ เข้าไปได้ไหม โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อยู่ดีๆคือนี่คือ
แทรกตัวเข้าไป
นี่คือไลฟ์อยู่ใน Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยพยายามท่านอธิบดีก็พยายามจะเนี่ยฮะพยายามจะบอกว่าอากาศเป็นอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ลืมปิดฟิลเตอร์ไง
อะไรเนี่ย เก่งมา ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลายเป็นไฟมืด
เอาเนี่ยวงไฟมืดไปหมดเลยแล้วเมื่อกี้ก็มีการใส่หมวกเอาเนี่ย
ครับ